สามัคคียังไงจันนภา
ดูไม่ยากดอก
ดูยังไง
ดูแต่เขาทำบุญเถอะ
เป็นไง
เขียวระลึบเลย
อ้าวฝนตกดีก็ยังวะ
เนอะ
ฝนตกดีไม่คืนได้ข่าวว่าฝนตกดีกิน
โอ้ฝนตกแรง
มันเลยเขียวละอึมัดเลย
โอ้นี่แหละโยมเอ้ย โอ้ใบมันก็เลยพริใหม่
แมน
ใบสีเขียวๆโมทนาก็โยมเนอ
นั่นเด
ร่วมบุญก็ทางวัด
ครับ
ไม่ให้ใจบุญแต่พอแต่ก็แจกไม้งอก็รับกันคนละไม้ละไม้
แมน
นี่แหละเขาดูอาจารย์ในคนใจบุญ
ครับ
เขาบอกว่าจะดูคนสวยนี่ต้องไปเมืองเหนือ
อยากจะดูนาเกลือ
ต้องไปสมุทรสงคราม
อยากจะกินข้าวหลาม
ต้องไปนครปฐม
อยากจะกินนม
ต้องไปหนองโพ
อยากจะกินส้มโอ
ต้องไปนครชัยศรี
ถ้าอยากดูคนใจดีๆแฮ
โอ้ต้องมาบ้านตาเหล็งว่างั้น่
ปากหมาหรือปากหวาน
ปากหวานแม่ดูว่าดู อย่างนั้นต่อไปเนื้อความในกันที่ 7กันมหาผลที่กล่าวเนื้อเล่าให้โยมฟังคือจะให้มันเข้ากันเอกไวๆ
ครับ ครับ
โยมจะได้ฟังอย่างจุใจ ครับในกันที่7กันมหาพล
ครับ
ไม่เว้ยเสียงนี่เพิ่งมานะเว้ย อีแม่คุณเอ้ย
นั่นเด้
ชัดเจ๋วดูดีๆแท้ๆเขาท่า
ชัดเจ๋วแหละ ครับ
จะได้กล่าวถึงพราหมณ์จราตาจูชกเดินมาตามระยะมัคคาก็ชมนกชมไม้ ว่าเป็นเลยโยมฟังจักนิด
ได้
เนาะ
นิมนต์
เดินชมปัก ษา ที่ชาชาติ ล้วนนางนาดกินนอนนันนงแน่บางบินเล่น ละเลืองลง ล้วนอนง สาก ปุณนี นอนนกแก้วจับกงกลาง บนต้น มาสร้างก็มีในนกหนึ่งยินสี นกแสงแซว จับสีสุก แสงแซวสุก เขาเสียสี แสงแซวโต จับนนสิงแน่แสงแซวนี้เขารังนอน
นกนางนวลมีจับไข่นาว นกกาวาวร้องเสียงหวาน กระทู กองกังวาน แววเสียงหวาน กะว่าวอน
เป็นจวันจับกิ่งว่านก กระทาจับต้นกระท้อนนก กระทุง จากต้นทอน ในต้นกระท้อนมีแต่นก กระทา
แล้วกาลิง มาจับกิ่งแลที่ต้นแก่แลง นาศาลา กะลิงเลี้ยวเลี้ยวแลหาง กะลิงลาง ไม่แลเลย
นกการิงเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ใช่ว่านอนเหตุไฉนกินนอนเล่ากะลิงเอ้ยกะลิง กะไรนะช่างไม่แลกันเลยนกกะลิงบินเลยนะช่างไม่แล
นกอีลู เม เอ้ยมันบิน ทลา นกไก่นา หากินแน่ นกไก่นา ดูนาแน่กินแต่แน่เชียวนกไก่นา
ร้องชมนก กันมาเสียเพลินละเวลาจะเกิดแต่แล้วโยมจ๋า ท่านร้องเป็นแหล่นะชมศักดิ์ กุณาแอนลม ทลาสู่รวงรัง
โนนนกเอียงเคียงนางเอล บินโลดแล่น ไม่เลี้ยวหลัง นึกอิจฉาสกุณาเสียจาง
เข้าสู่รวงรังแสนสุข อุรัง พราหมณ์ชลาตาชูชกไปถึงยังสำนักของพระอจุตฤษีก็ขอพักหลับนอนพระอจุตฤษีนั้นหนึ่งราตรีณกล่าวครั้งนั้น มันจะมากันดึก ขิวให้หมูกันใครก็เคยล่ะ
ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่น ชูชกจะลาเจ้า ไป พี่คอนมอนมี พลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจเท้า ชรา
ค่ำคืนนี้ ไอ้เท่าไม่มีที่นอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะหลวงตา
จ้าหลวงพ่อ
เพียงอาศัยค้าง สังสางไอ้เท่าจรา สงสารเถิดพระเจ้าตา ชูชกมากวนครำพรำวอน
นาสมเพชโอ้ย นาเวทนา เอเท้าชราเวลานิราย รังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียง บางอ่อนรอพรุ่งนี้เช้า แดดอ่อนๆชูชกจะจอด จำลา
ต้องโผพิน โบยบิน ได้ใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนนะหลวงตา เพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้เท้า ชราพัก นอน
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
เดี๋ยว
โอ้โยมบ้านนี่ก็บอกง่ายเนาะ
โยม พระว่าไหนเราก็ให้ปบมือ
พระวายกเลยเฉยๆแม่บอกให้ปรบมือกับปรบมืออย่างดังเลยว่าถูกใจเขาไม่ให้ตบมือดังโยม
ตาโตโอ้ ครับ เขาให้ทำอะไร
เที่ยวพี่มาก็ให้ลูกมาตบรางวัล
โอ้แต่เกิดไม่มีรางวัลล่ะ
ไม่อยากดอกลูกมาตบปากพระองค์นั่นก็ได้
ใครก็เคยแล้ว โยมนี่แหละโยมแกตั้งใจฟัง
ครับ
ครับก็กล่าวถึงว่า พราหมณ์ชราตาจูชกก็
ครับ
พักหลับนอนกับพระอจุตฤษีหนึ่งราตรีรุ่งเช้าก็เชื้อเชิญในพระอจุตฤษีนะชี้ทางให้
อย่างนั้น
พระอจุตฤษีก็ชี้ทางให้แก่พราหมณ์ชราตาชูชก
ครับ
ไปก็กราบพราหมณ์ชราตาชูชกกราบลาพระอจุตฤษีไปก็จบเนื้อความในกันที่7กันมหาพลมี80พระคาถาปีพาดบรรเลงเพลงเชิดกลองเป็นเพลงประจำกัน
สาธุ
ต่อไปเนื้อความในกันที่8กันกุมารกันเอกของเรื่อง กล่าวถึงพราหมณ์ชลาตาจูชกไปถึงที่ชะง่อนผาก็เวลาค่ำพอดี ก็พักหลับนอนอยู่ในคราวครั้งนั้นครั้นจะเข้าไปขอก็เกรงว่าจะ พระนางมัทรีนี่จะขัดขวางปิยปุตตทาน เพราะว่าผู้หญิงมีมัจฉริยตรณี ท่านกล่าวว่าอันสตรีมีมัจฉริยตรณีอยู่ในตัว ครั้นว่าพระสวามีจะทำทานนักมานางมักขัดขวางท่วงติ่งพราหมณ์ชลาตาชูชกก็ผูกเปลหลับนอนอยู่ที่เนินหน้าผา ในราตรีนี้ จะได้กล่าวถึงพระเวสสันดรพระนางมัทรีเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
ถึงเวลาที่ท่านทั้งหลายลอยคอ
รอคอย
จะได้พบกับการแสดงมหาชาติชาดก รับบทพระเวสสันดรโดยอาจารย์สมยศกรวยสวัสดิ์ เชิญรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
แฟนทำ ไป ทางไหน กันหมด
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งต้อนรับนะฮะ
หันกลับมาฟัง สมยศนึกว่าเมตตาช่วยสอบถาม ศึกมา2 ปี แฟนทุกที่ยังติดตาม นึกว่าผมเลิกรับงาน เลิกเทศเลิกทำกันที ผมยังเดินสายเหนือใต้ ไปหมด ใช้ชื่อว่าหมอยศเชิญขวัญรับหมดงานก็เริ่มมี นึกว่าแฟนธรรม คงจะเมตตาและปราณี ช่วย
ปรบมืออีกสักครั้งเป็นกำลังใจ่ให้แก่อาจารย์สมยศ
หันกลับมาฟัง ที สมยศคนนี้พอได้มีงาน ถามว่าสมยศลาสิกขาบททำไม เสียเล่า ให้ผมสมยศนี่บอกกล่าว ว่ามีเรื่องราวอะไร กัน งานก็ยังมีเสียงก็ยังดีเทศได้อีกนาน แต่ถูกโรคภัยมันรุกรานใจไม่เบิกบานจึงได้ ลาไป แฟนจะแฟน กลับมาฟัง ผมก่อน มาช่วยส่งเสริมเพิ่มพร ให้ดังเหมือนก่อนจะได้ไหม ขอให้ เหมือนเดิมรับทำควานเพลิมเริ่มต้นกันใหม่ ขอให้สัญญาแฟนไว้ มีงานไม่ขาดจะเต็มทุกงาน ขอเชิญนางเอกซิมนันทพรด้วยนะ พระเอกสายันลูกอ่างทอง และก็ นางเอกน้องอาย ได้เข้ามาสู่ยังสถานที่
ไออมรรัตน์
นางเอกน้องอายอมรรัตน์นะ นางเอกซิมนันทพร ขอนั่งที่เก้าอี้ก่อนนะฮะ
นางเอกนัน
ก่อนจะเข้าสู่บทบาทแต่ละท่านก็ ให้ฝากผลงานคนละชิ้นก่อนนะครับ ถามว่า สมยศลาสิกขาบททำไม เสียเล่า ให้ผมสมยศนี่บอกกล่าวว่ามีเรื่องราวอะไร กัน งานก็ยังมีเสียงก็ยังดี เทศได้อีกนานแต่ถูกโรคภัยมันรุกรานใจไม่เบิกบานจึงได้ ลาไป แฟนจ้าแฟนกลับมาฟัง ผมก่อน มาช่วยส่งเสริมเพิ่มพรให้ดังเหมือนก่อนจะได้ไหม ขอให้เหมือนเดิมรับทำฝันเพิ่มเริ่มต้นกันใหม่ ขอให้สัญญาแฟนไว้ มีงานไม่ขัด จะเต็มทุกงา
ขอเสียงปรบมือ
น ขอรับฟังจากทีมงาน อีกคนละหนึ่งผลงานนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาตรงนี้นะครับขอเชิญนะครับ
รับ ขึ้นไมค์ก็ได้
สวัสดีปู่ย่าตายายทุกคนนะคะ จำ ได้ไหม จากหมอซิมนี่ไง จำได้ไหม อย่าได้ตัดรอน คนเมืองยา โม ดังนกโพพิลบินจรสิบนิ้วหมอสิบไหว วอน อย่ามองคอนกันด้วยสายตา แม้ หมอซิมยังไม่โด่งดัง อย่าเพิ่งคิดเกลียดชัง หากผิดพลั้งอย่านั่งนินทา วัยรุ่นยุคใหม่ เชื้อสายพ่อแม่สืบมา รับไว้พิจารณา แม่จ้าเมตตาได้ ไหม อย่ งหมอซิมยังไม่เด่นดี สำยังพอยกไม่มี ไรคนปราณีมันหมาย อย่าลืมนะท่าน หมอควันนักร้องบ้านไกล รับงานแสดงทั่วไทย จะไป รับใช้ทั่ว แดน ขอ อวยพรด้วยกลอนบทนี้ ให้ทุกท่านโชคดี เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์นับแสน ฝากไว้อีกทีชื่อนี้อยู่ที่ใจแฟน โทแค่เท คะแนน หมอสิงก็แสนชื่นใจ ยัง หมอซิมยังไม่เด่นดี สำงานก็ไม่ค่อยมี ไรคนปราณีมันหมาย อย่าลืมนะท่าน ปีพาดบ้านไกล รับงานทุกที่ทั่วไทย จะไป รับใช้ทั่ว แดน
โลโล
ขอ อวยพรด้วยกลอนบทนี้ ให้แม่แม่โชคดี เป็นเศรษฐี รวยทรัพย์นับแสน ฝากไว้อีกที ชื่อนี้อยู่ที่ใจแฟน โทแค่เท คะแนน รักร้องบรรเลงก็แสนปลื้มใจ
ดังดี
ขอเสียงปรบมือให้นางเอกซิมนันทพรของเราด้วยนะจ๊ะ ต่อไปผลงานจากพระเอกสายันลูกอ่างทองนะฮะฝากผลงานเพลงปุยตยาย
วิงวอนใจ นางนายหญิงชายเจ้าขา
ขอฝากใจโปรดได้เมตตา
ลุกได้นะฮะ
ผมมา
ลุกโชว์ตัวได้นะลูก
พึ่งบุญร่มใบ จงปราณีผมยังไรที่อาศัย ส่งเสียงร้อง มองไม่ ตรอมใจ ไร้คนเป็นห่วง คนแรมร้อน ร้อนเล ลิเกอย่างผม เล่นทุกคืนน่าชื่นอกตรม ระทมตรมเงาเศร้าสวง จนก็จน ไรคนชักนำตามสวง ขาดคนรัก คนห่วง ช้ำสวงโถดวงไม่ดี อกเอ่ยช้ำจังเลยหนอ ไรทั้งแม่ ยก พระยุงอีสูงศักดิ์ศรี ไม่มีรางวัล ยิ้มให้สายันบ้างสิ ขอบคุณครับ คุณพี่ ใจดี ที่ยังยิ้มให้ มองทางใด โทไม่มีใครสงสาร เพราะสายัน หน้าตาไม่หวาน สาวจึงไม่หันสนใจ มองตัวเรา เศร้าจริงช้ำยิ่งกว่าใคร ขาดคนรัก คนใคร ช้ำใจ ลูกชายจริงเออ
พระเอกสายันลูกอ่างทอง วันนี้รับบทเป็น เจ้าชาลี วันนี้ ได้มารับบทบาท เป็นลูกของพระเจ้าเวสสันดร ส่วนนางเอกสิงห์นันทพรรับบทเป็นพระนางมัตสี ส่วนน้องอาย อมรรัตน์รับบทเป็นพระนางกันหานะฮะ
อกเอ่ยช้ำจังเลยหนออก ไรทั้งแม่ยก พยุงให้สูงศักดิ์ศรี ไม่มีรางวัล ยิ้มให้สายันบ้างสิ ขอบคุณครับ คุณพี่ ใจดี ที่มี มาให้ มองทางใด โทไม่มีใครสงสารเพราะสายันปากมันไม่หวาน สาวจึงไม่หัน สนใจ หอมตัวเรา เศร้าจริงช้ำยิ่งกว่าใคร ขาดคนรัก คนใคร ช้ำใจ ลูกชายจริงเออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ พระเอกสายันลูกอ่างทองนะฮะ ต่อไปฟังผลงานอีกบทเพลงหนึ่งก็คือ น้องอายอมรรัตน์นะฮะฝากผลงานให้ผู้ยตยายได้รับฟังสักนิดนะครับ
คอย เป็นหลานย่าโม อยู่เมืองโคราชสุโข ไม่ใหญ่โต แต่ก็พอตัว พี่มา จากกรุงอย่าทำหมู สัว จะรักกันต้องวางตัว ให้ดีก่อนนะ อย่า มองกันง่ายไป คนเมืองโคราชหัวใจ รักใครต้องจริงดังว่า ไม่จริง อย่ามาเว้าเสียเวลาโปรดไปไกลดีกว่า อย่าทำโมโห ถ้าจริง จริงจังจริงใจแน่นอ นต้องไปสาบานเสียก่อนต่อหน้ายาปอ ให้ ยารู้ หลานสาวท่านมีแฟนก็ มีรักจริงใจไม่โอ แต่โชว์ความดี อย่า ช่วยเป็นพยาน ให้รักจริงใจของหลานชื่อละบานชั่วนาตา ปี ถ้าเขา หลอกลวงหลานช้ำหรือดี อย่าจงอย่าไว้ชีวี สาบส่งไปเลย
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนางเอกน้องอายอมรรัตน์นางเอกนันทพรพระเอกสายันวันนี้รับบทเป็น พระนางมัทรีกันหาชาลี